ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าตราอัญเชิญสกิน Legend เลือกรับหนึ่งสกินในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับส่วนสกินเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับที่เห็นว่าคุ้มๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นสกินของ ลอร์ดอีโวบี้กับลอร์ดอีโบนี่นะครับลอริออนนะครับก็ซื้อในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะครับสมมติคุณแบบว่าซื้อกล่องนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถเลือกรับหนึ่งสกินไปได้เลยนั่นเองนะครับถ้าถามว่าสกินมีสกินไหนแบบถูกตาต้องใจไหมผมว่า น่าจะสองสกินเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันก็สวยอยู่เนาะพวก pro player ก็ใช้กันอยู่นะครับสำหรับสกินนี้นะเป็นสกินที่สวยที่สุดสำหรับลอริออนในตอนนี้แล้วนะครับคิดว่านะคิดว่านะครับส่วนสกินของอ่าลิเลน่าเมโลดี้นะผมคิดว่าไม่เท่าไหร่นะส่วนตัวผมก็มีอยู่นะแล้วก็ อืมมันสวยวะ <laughs> ที่ลองที่ใช้ดูก็มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สกินของ มีน่าตัวนี้นะผมไม่รู้ผมได้มายังไงเป็นสกินแจกหรือเปล่าแต่ว่าก็สวยอยู่นะสกินนี้นะครับ ulti สวยดีนะครับแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกินก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็มีสกินของ Ten Special Agent นะครับแล้วเป็นสกัด Hellfire Demon Arm นะครับก็จะมาในสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมซื้อกล่องเพื่อเปิดแล้วก็เลือกรับหนึ่งสกินไปในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับใครคิดเห็นยังไงกับสกินนี้คิดว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยเติมแล้วครับอยากเลือกตัวไหนนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเลือกตัวไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าสองสกินนี้ก็สวยดีครับ ทั้งสองนี้นะครับเลือกอันไหนก็ได้เลยนะครับโดยมันน่าจะจำกัดแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยใครคิดอยากได้สกินไหนเนี่ยก็แล้วแต่คนนะคุณคุณอยากได้สกินไหนคุณก็สุ่มแล้วก็เอาไปได้เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าสองสกินนี้สวยนะครับ ก็จะมาในสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็สวยอยู่นะถือว่าคุ้มอยู่นะครับจริงๆผมรอสกินของอิลูเมียสกินใหม่อยู่นะเป็นสกินที่โคตรจะอลังการนะครับแล้วก็ อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าผมก็แอบไปดูในเซิร์ฟเวียดนามมาแล้วนะครับ เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยขายอยู่ที่ สองพัน สองพัน กว่าคูปองนะครับ สองพันหนึ่งร้อย กว่านะ ก็ เป็นกิจกรรมแบบว่าเปิดคล้ายๆกับหกด่านอ่ะคือสมมติด่านแรกเสียเท่านี้ด่านสองเสียเท่านี้ด่านสามเสียเท่านี้ด่านสี่เสียเท่านี้แล้วก็ด่านห้าเสียเท่านี้นะครับก็ก็ดีนะที่เขาบอกหมดเลยว่าแต่ละด่านเสียทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้นะครับว่า skin ของอิลูเมียเป็น skin ที่ต้องซื้อเลยนะครับหรือว่าเป็น skin ที่ต้องทำกิจกรรมเพื่อรับมานะครับ ก็เอาจริงผมไปแอบดูมาแล้วนะ skin แต่ละ skin ก็ถือว่าสวยมากเลยหมายถึงว่าเอฟเฟกต์ skill แต่ละอันของอิลูเมีย skin ที่มาพวกเนี้ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมก็ รอทำกิจกรรมอยู่นะ แล้วก็กี่เสียกี่คูปองเนี่ยผมก็ไม่รู้ได้ยังไงเดี๋ยวผมไปถามในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำคลิปนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆอยากจะทำคลิปของอิลูเมียแหละ นะครับอยากทำเลยนะครับแต่ว่ามัน มันยังไม่มาไงนะครับมันยังไม่มานะครับ แต่ส่วน skin เป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมเอาไม่ดูนะครับผมเอาไม่ดูแน่นอนนะครับ ทุกคนจะได้ดูด้วยว่าโอ้โห skin นี้เนี่ยมันสวยมันไหมมันน่าเติมไหมนะครับแล้วราคาเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเวียดนามครับขายไปที่ สองพัน คูปองนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของเรา skin เท่าไหร่นะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า skin ของอิลูเมียนะสวยมากสมกับเป็นแม่มากๆเลยนะฮะเป็นแม่เลยอ่ะ เป็น skin แม่ของแท้นะครับ ก็จะมานี้สำหรับ กิจกรรมในวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มีกล่องหนึ่งอันนะครับ เลือกรับหนึ่ง skin ไปเท่านั้นเองนะครับ และส่วนวอลพาสนี้ผมยังไม่เติมเหมือนเดิม เดี๋ยวรอจริงๆผมเห็น skin เวเลส skin วอลพาสนะ เป็น skin แบบแนวว่ายน้ำแล้วก็เป็นสีเอ่อฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ ก็รอเลยรอซื้อแน่นอนนะครับสำหรับวอลพาสอันนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับสองสองกิจกรรมนะครับใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าใครรอ skin ของอิลูเมียอยู่เนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันมาเพจดีสองนะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม บ๊ายบาย
มา ไม่แพ้มั้งแต่เนี้ยใจเย็นๆ เนี่ย ไม่แรงเลยอ่ะมันไม่ได้ออกกันด้วยนะเนี่ยขนาดมันไม่ได้ออกกันนะทุกคนดิ เชี่ยมันไม่ได้ออกกันมันออกเวทล้วนนะมันโดนผมไม่เจ็บเลยอ่ะอะไรอ่ะ ใช่วะ ฮะใช่วะ ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง ต้องออกกันเวทครับ เมดลทอย เมเดเลียนออฟทอย ทำไมตึงวะเจอแรดปกติไม่ตึง คือผมอยากเจอฟอร์เรนไหมแต่มันไม่ไม่เจอเลยตั้งแต่คลิปหลังๆมารู้สึกไม่เจอฟอร์เรนเลยไป มันรู้สึกว่ามันจะกดเราได้นะครับแต่ว่าเขาไม่รู้อะไรครับ เรายิ่ง late เรายิ่งโหดนะ โอเคคลิปก่อน
นี่ step back step back ออกทอยสักชิ้นครับดูมันต่อย สักชิ้นสองชิ้น สักชิ้นสองชิ้นจังหวะนี้ ไม่เป็นไรนะ ถ้าคลิปยาวก็ดีเพราะว่า โอ้ย ต่อยกูโดนกูอีกแล้ว ไอ้ห่านี่ ยับดีเหลือเกิน อืม มันตึงได้ยังไง ว่าตัวนี้มันเล่นไม่ได้แล้ววะ ว่าตัวนี้มันเล่นต้องไปเล่นเวเลสเหรอฮะ พอเวลาใช่ไหมถ้าผมไปเล่นเวเลสเดี๋ยวผมเจอไอเนี้ย เจอฟอร์เรนไป สภาพ โอ้มันต่อยรัวๆเลยวะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับได้ทอยมาแล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นโอ้โหต่อยอีกแล้ว มา มาโอ้โหมันเคคลิปไปแล้วว่ะเกิน เจ็บบ้างยังวะ เออไอเวนี่หลายรอบละ ต้องโดนซะบ้างครับ ต้องโดนซะบ้างนะแล้วได้ไม่ได้เล่นออฟทอยแล้วเมื่อกี้นี้เขาเปรี้ยวใส่เราเราก็ต้องจัดเขาซะหน่อยนะครับ ปัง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 กระมังสักพาไฟเดียวจบไหม เดียวจบไหมเราไม่อยากลีลาเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊อย่าไม่อยากเจ้าแจ๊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 เรียบร้อย yes ในที่สุดเราก็สามารถเอาชนะก็ได้นะครับตัวที่น่ารำคาญใหม่ปล่อยมันยับตลอดเวลาเนี่ยทำให้รู้สึกปวดหัวทั้งกายทั้งใจนะฮะ และวันนี้เราก็ชนะเขาได้จุกรูนะจุกรู เย้ ถือว่าคลิปนี้ดีนะคลิปนี้ชนะ <laughs> คลิปที่แล้วนี่ยอดวิวอย่างเยอะเลยแต่ว่า โอ้โหแบ็คพิงโอ้โหนึกว่าจะเป็น หน้าตาหล่อเหลาเชียวครับ Blackpink in your area ก็จะมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายจ้าเจอกันครับ